กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้นะฮะจะอยู่กับเกมนะครับ conqueror's blade นะฮะ เกม conqueror's blade เนี่ยก็เป็นเกมแนวคล้ายๆสามก๊กเนาะ ตีเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะฮะทหารนะครับสำหรับโล่เลยนะครับ ทหารสายโล่แบบบล็อกเลยนะฮะ ป้องกันจุดได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ของผมเนี่ยยังไม่มีนะครับระดับ 4 ดาวหรือว่าระดับม่วง ผมขอรีวิวเป็นตัว 3 ดาวก่อนแล้วกันนะครับ ตัว 3 ดาวเนี่ยก็ เป็นสายป้องกันนะฮะ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็หลักๆเลยนะฮะ เลือดเนี่ยจะอยู่ที่ 6,300 พลัง damage เนี่ยผมขอไม่ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าโดยมากจะเอาเป็นบล็อกพวกธนูพวกอะไรต่ออะไรมากกว่านะฮะ ยืนกำลังคนมากกว่านะครับ ค่าการทะลวงนะครับ หรือว่าการป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ 400 นะฮะ แต่ค่าการทุบเนี่ยโดนค้อนเข้าไปยุบแน่นอน การจัดนะครับได้ 2 แบบนะฮะ แล้วก็กดดันนะครับ พุ่งไปข้างหน้านะครับ ค่อยๆเคลื่อนทัพไปข้างหน้านะครับผม มีประมาณเท่านี้นะฮะ ส่วน 4 ดาวเนี่ย ถ้าเกิดเรามีเนาะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ เลือดเพิ่มขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 6,800 อัตราการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 4 เท่ากันเลยนะฮะกำลังพลนะครับ เพิ่มมานิดนึงนะฮะ จาก 28 นะเป็น 32 นะครับ อัตราการโจมตีเนี่ยก็จะแรงกว่านะครับ พลังป้องกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 693 นะครับ พลังป้องกันการฟัน 584 นะครับ อัตราการทุบเนี่ยโดนทุบเนี่ยอยู่ที่ 324 นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะถึกกว่านะครับ ตัว 3 ดาวขึ้นมานิดนึงนะครับ นิดนึงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ยยังไม่มีตัว 4 ดาวนะฮะ ก็ใช้ 3 ดาวนะ ตัว 3 ดาวก็ถึกอยู่นะฮะ ผมก็ยังใช้อยู่ นะครับ แต่ยังไม่ได้อัพเลยนะฮะ เอานะครับคุณผู้ชมครับ เราก็มาเป็นคลิปนี้นะฮะ จะเป็นฝ่ายรับนะฮะ เราจะมารีวิวตัวนี้นะฮะ สายโล่นะฮะ เป็นโล่ใหญ่นะครับ เอาไว้ป้องกันนะฮะ ก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะฮะ จะเอามาเก็บเลเวลด้วยนะครับ ก็ไปดู gameplay กันเลยครับ สำหรับสายโล่นะครับ โล่ใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกด F1 นะฮะ ก็จะเป็นการป้องกันไปข้างหน้านะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะ กด F2 นะครับ ก็จะเป็นแบบตั้งทัพเป็นวงกลมนะครับ แบบนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะกันได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้กันนะฮะ เป็นทหารเอาไว้กันฐานนะครับ หรือว่าการป้อมต่างๆนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะดี 1 เลยนะครับ เลือดเยอะ 2 ถึกนะครับ ป้องกันธนูได้นะครับ ป้องกันพลปืนได้นิดหน่อยนะฮะ เอาแล้วครับ ตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายกันเลยนะฮะ เห็นไหมครับ โล่ใหญ่เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณนี้ฮะ วิ่งเข้าไปฟันฮะ ซ้ายขวาซ้ายขวาพอ ซ้ายขวาพอ แล้วก็ถอยหลังกลับ ติดบล็อกนะฮะ ติดบล็อก ติดบล็อก ทิ่มเข้าไป เฮ้ยทำไมทหารผมโดนตี ผมขออนุญาตกลับทัพก่อนนะฮะ เอาสิเอาสิมาสิมาสิ สาย berserker นะฮะปึ๊บ ช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนตาย เราเอียงไปข้างๆนะ เอียงข้างนี้เหรอทิ่มไปหมุนหมุนเสร็จปุ๊บเอ้ย โอ้โหจะตายเอานะถอยก่อน เตรียมตัวตั้งรับ เห็นไหมครับจะเอาไว้กันพื้นที่นะค่อนข้างที่จะดีนะครับ มาแล้ว เราไว้กันพื้นที่นะฮะ มาแล้วทิ่มเข้าไปทีนึงหมุนหมุนครับแล้วถอยออกมา รอ skill นะฮะเสร็จแล้วทุบพื้นตึงโอ้โอ้พลาด เฮ้ยยิงเลยเสร็จแล้ว ตก ขออนุญาตคิวก่อนแล้วกัน ยับเลยผม อ่อยแล้ว โอ้โหมาวิ่งครับวิ่งไปทางนี้ครับ
别站太密集了，要被炸的。别，千万不要站太密集了。
เอาสิเอาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนตี โดน skill ตายแล้วตายตายตายผม ตายแล้ว พลาดเลยผมเห็นไหมครับทหารเนี่ยพลบล็อกเนี่ยบล็อกได้ดีอยู่นะฮะ โอ้โหถูกพุ่งครับจะตายครับผมถอยก่อน เออ ขึ้นมานี่ เฮ้ยถอยก่อนโอ้โห ไม่ไหวแล้วทุบพื้นหน่อยทุบพื้นหน่อย ฝั่งนู้นแบบ อีกแล้ว โอ้ยจะบ้าตาย แอคแท็กเลย ผมต้องเสียพลทหารไปอีกแล้วนะฮะ คือแบบผมนี่เล่นอ่อนมากเลย ดูฝั่งนู้นมาเยอะเกินเปล่าไม่รู้ กันจุด A ไว้ไม่ได้แล้วนะแต่จุด A แตกแล้วนะครับ ทหารผมถึกอยู่นะ ถึงจิ้มเบาก็เหอะ <laughs> มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะขออนุญาตนะฮะรีวิวพลหอกไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามี2ตัวแล้วนะครับ พลหอกนะครับก็จะจัดทัพแบบนี้นะฮะ กด F1 นะฮะเป็นกระจายตัวนะครับกด F2 เป็นเรียงแถวหน้ากระดาน นะครับ กด F3 นะฮะจะเป็นรูปแบบ เหลี่ยมๆนะฮะพุ่งชนได้ค่อนข้างจะดีนะฮะ skill เป็น skill วิ่งพุ่งชนนะฮะ ของผมเนี่ยจะเป็นแบบพุ่งชนนะฮะโจมตีเร็วนะครับไม่ค่อยถึกนะฮะ เน้น damage นะครับไปเราไปกันดีกว่า ขอกระทืบพื้นหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วได้ทืบพื้นหน่อยปกติจะไม่ได้ค่อยได้ทืบพื้นนะฮะเจอพุ่งเข้ามาเอื้อถอยถอย เฮ้ย
<laughs> 大本营都被人占一半了，我操！
โอ้โห โถไอ้ทีเด้ย ตามมา
The enemy captured the point.
จัดแถว ต้องจัดแถวก่อนนะฮะแล้วก็วิ่งไปได้ เฮ้ยอีกแล้วผม เล่นอะไรของผมเนี่ยตายตลอดเลย ตายกี่ตัวแล้วเนี่ยดูดิ3ตัว assist 4นะฮะ kill ไป1อ๋อก็ยังดีนะฮะเกมนี้นะผมมองว่านะถ้าเกิดพลทหารอะไรอย่างเงี้ย อัพเป็นถึกนะครับเป็นจะพวกถึกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะดีนะฮะเพราะมันจะยืนได้นานนะฮะส่วน damage เนี่ยก็ค่อยๆตอดไปตอดไปนะ อ๋อพลม้ายิง ยิงเข้าไป พลม้าเช่าแน่เลยฝั่งนู้นมาเยอะมากนะ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะเอาเป็นพลนะครับ ดาบโล่นะฮะตอนแรกว่าจะเอามาอัปเกรดอัพเลเวลไงเนี่ยพลดาบโล่ มานี่เร็ว จัดแถว เราต้องตีออกข้างของข้าศึก เราต้องวิ่งตีข้างของข้าศึกไป นะฮะ วิ่ง บุกเอาเข้าไปไปตายเอ้ยโอ้วิ่งเป็นทีเดียวตายเลย <laughs> เอาทหารไปตายแท้ผม เหลือแล้วพลธนูคือเพิ่งเลเวล1ไงเอามาเพื่อจะเอาไปอัปเกรดเพื่อที่จะไปรีวิวไง
The enemy's about to capture the final flag.
打不赢，再蹭一下，再蹭一会30秒，再蹭10秒就行了，20秒。都没有兵了。
เอาสิเอาสิเอามา ได้หมดมา ตายอย่างเดียวเลยผมเฮ้ยจุเฮ้ยจุ ถอยก่อนครับ
有了，有了，有了，有了。
เอ้ยชนะเฉย ชนะเฉยนะฮะชอบคลิปนี้นะฮะกด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันนิดนึงนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ